สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ป้าก็ได้เข้าป่าอีกแล้ว จะพามาดูเห็ดแบบนี้นะคะ ขึ้นเต็มเป็นดงเลยนะคะเนี่ยเป็นดงเลย ป้าก็จะให้ดูนะจ๊ะ แต่ป้าไม่รู้จักเขาเนาะ ป้าจะถอนให้ดูเฉยๆ มันก็จะเยอะเลยอะเต็มป่าเลย เห็ดข้างใน ป้าไม่กล้าเก็บไปกินหรอกนะคะ แต่เยอะ เยอะมากนะคะกำลังขึ้นเลยเขากำลังจะขึ้น แล้วก็ที่บานๆก็มีนะคะเต็มไปหมดเลย นะ แต่ป้าจะมาหาเห็ด แบบดำๆดอกเล็กๆนะคะป้าชอบอันนั้นจะเอาไปให้แฟนเนาะ วันนี้มาหาคอยวันคอยวันก็ เนี่ย เห็ดผึ้งหวานมันไม่ค่อยมีแล้วนะ มันหมดชุดนะจ๊ะ เนี่ยหมดชุดแล้วไม่มี นี่ เยอะมาก ที่ว่าป้าว่าเยอะมากเนี่ยเพราะว่าป้าไม่รู้จักเห็ดอันนี้ <laughs> เขาจะเยอะจริงๆ เป็นเห็ดอะไรที่ น่ากินแต่ว่าไม่รู้จัก ป้าก็ค่อยศึกษาไปก่อนนะคะเนี่ยเอาขึ้นมาแล้วเขาก็ตายไปก็เน่าไป มันก็จะเต็มป่าอยู่นะคะ เยอะอยู่ เดี๋ยวป้าตัดขานี้หน่อยหนึ่งก่อน ได้ 2-3 ดอก หยุดจะ 2-3 วัน หยุดตั้งแต่ 2-3 วันแล้วเนี่ย มัวจะไปธุระ กลับมาเห็ดไม่มีแล้ว <laughs> เขาก็เก็บกันทุกคนนะคะ ป้าก็จะเดินต่อ เห็ดผึ้งหวานไม่มีแล้วนะคะตอนนี้ มีแต่น้อยมากไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยจะเยอะ ตอนนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้มันก็จะเต็มไปหมดเต็มเป็นทุ่งเป็นนาไปเลย ถ้าทุกคนรู้จักเนาะเขาก็จะกินได้ไง เขารู้จักเขาก็เอาไปกิน ป้าไม่รู้จักนะจ๊ะทุกคน เขาจะขึ้นทุกปีเห็ดแบบเนี้ยขึ้นทุกปีแล้วก็ เยอะมาก เยอะ เยอะจริงๆ เดี๋ยวป้าจะเดินเข้าไปป่านู้นใหม่ ไปดูซิว่า เห็ดผึ้งหวานยังอยู่ไหม เดี๋ยวป้าเข้าไปป่านู้นก่อนนะจ๊ะทุกคน ป่านี้คอยวันเห็ดผึ้งหวานไม่ค่อยจะมี เพราะมันวายแล้ว งวดนี้ป้ามาถ้าไม่มีป้าก็ไม่ได้เข้ามาใหม่ เพราะว่า มันจะหมดชุด ของเขา แต่ว่ามาเก็บเห็ด คันตะแลดำเนาะ คันตะแลดำเยอะกำลังขึ้นเลย นู่น เจ้านายเดินออกหน้า <laughs> เจ้านายมาช่วยเก็บเห็ดดีๆแล้ว <laughs> ยังไงป้าก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ คิดถึงนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ